เวลาเราพูดถึงหุ้น Coca-Cola เนี่ยค่ะเอ่อหลายคนก็อาจจะนึกภาพแค่น้ำอัดลมสีดำๆเนาะแต่จริง ๆ แล้วธุรกิจเขาเนี่ยคือทำอะไรกันแน่คะสเกลมันใหญ่ขนาดไหน
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ เพราะว่า Coca-Cola เนี่ยไม่ใช่แค่คนขายน้ำอัดลมนะฮะ แต่เป็นบริษัทเครื่องดื่มระดับโลกจริง ๆ คือเขามีสินค้าเยอะมาก แล้วก็เข้าถึงคนทั่วโลกเลย ผ่านเครือข่ายที่อืมค่อนข้างซับซ้อน คือไม่ได้ทำทุกอย่างเองหมดนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะ ธุรกิจหลักๆ เขามี สอง ส่วนใหญ่ ๆ เลย คือ หนึ่ง. การขายหัวเชื้อหรือ concentrate operations แล้วก็ สอง คือการขายผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป หรือ finished product operations ครับ
น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะตรงขายหัวเชื้อเนี่ยค่ะ อยากให้ช่วยขยายความหน่อยมันทำงานยังไงอะค่ะ
ได้เลยครับ หลักๆก็คือ Coca-Cola เนี่ยเขาผลิตแล้วก็ขายหัวเชื้อเข้มข้น หรือที่เรียกว่า concentrate หรือ beverage bases อะครับ แล้วก็มีพวกน้ำเชื่อมหรือ syrups ด้วย ขายกับใคร ก็ขายกับบริษัทคู่ค้าที่เรียกว่า bottlers หรือว่าผู้บรรจุขวดทั่วโลกเลยครับ
Bottlers
ครับ ซึ่ง bottlers เหล่านี้ส่วนใหญ่เลยนะฮะ เป็นบริษัทอิสระได้รับสิทธิ์ตามสัญญา คล้ายๆแฟรนไชส์นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ให้เอาหัวเชื้อหรือน้ำเชื่อมเนี่ยไปผสมกับส่วนผสมอื่น ๆ อย่างเช่นน้ำสารให้ความหวาน แล้วก็บรรจุลงขวดลงกระป๋อง ภายใต้แบรนด์ของ Coca-Cola แล้วก็ทำหน้าที่จัดจำหน่ายในพื้นที่ที่ตัวเองได้รับผิดชอบไปตามสัญญาที่ตกลงกันไว้
โห แปลว่า Coca-Cola แทบไม่ต้องเอ่อไม่ต้องลงทุนสร้างโรงงานบรรจุขวดส่วนใหญ่เองเลยสิคะ แค่คุมเรื่องหัวเชื้อกับแบรนด์เป็นหลัก แบบนี้มันดียังไงคะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลย นี่คือความความฉลาดของโมเดลธุรกิจเขาเลย มันทำให้บริษัทเนี่ยขยายตัวไปได้ทั่วโลกเลยนะ โดยใช้เงินลงทุนน้อยกว่ามาก โดยเฉพาะในส่วนของการผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าสำเร็จรูป
ค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ธุรกิจขายหัวเชื้อเนี่ย ถึงแม้รายได้รวมหรือ net operating revenues อาจจะดูไม่สูงเท่าฝั่งขายสินค้าสำเร็จรูปนะ แต่ว่าอัตรากำไรขั้นต้นต่อหน่วย หรือ gross profit margin เนี่ยมันสูงกว่ามากเลยครับ
อ๋อ เพราะอะไรคะ
ก็เพราะต้นทุนหลักๆ มันคือตัวหัวเชื้อไงครับ ไม่ต้องไปแบกรับค่าผลิต ค่าบรรจุ ค่าขนส่งสินค้าหนัก ๆ แบบนั้น
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นโมเดลที่แบบเน้นทำกำไรจากส่วนที่ตัวเองเก่งที่สุดคือหัวเชื้อกับแบรนด์ แล้วก็อาศัยพลังของเครือข่าย bottler
เอาใช่ครับ ซึ่งความสัมพันธ์กับ bottler นี่สำคัญมาก ๆ เลยนะฮะ ข้อมูลล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย บอกว่า bottler รายใหญ่สุดแค่ ห้า ราย รวมกันแล้วเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของปริมาณขายทั่วโลกเลยนะ
โห เยอะมาก
ครับ ดังนั้นการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับ partner หลักๆ พวกนี้เนี่ยสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็ขอฝากนิดนึงนะคะ ฝากกดติดตามช่อง The Money Wealth กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ แบบนี้กันด้วยนะคะ ทีนี้กลับมาที่ Coca-Cola ค่ะ นอกจากโค้กแล้วจริงๆ เขามีแบรนด์อะไรในมืออีกบ้างคะ เห็นว่าไม่ได้มีแค่น้ำอัดลมอย่างเดียว
โอ้โห พอร์ตเขาใหญ่มากครับ นอกจากแบรนด์หลักอย่าง Coca-Cola นะ ก็มีเครื่องดื่มอัดลมอื่น ๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี อย่างเช่น Sprite Fanta แล้วก็ยังมีพวกน้ำผลไม้ Minute Maid มีธุรกิจกาแฟระดับโลกอย่าง Costa Coffee ที่เขาซื้อมา
อ๋อ Costa Coffee ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์นมแบบพรีเมียมหน่อยอย่าง Fairlife แล้วก็ยังเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องดื่มพลังงาน Monster Energy ในหลาย ๆ พื้นที่ด้วยนะ เรียกว่าคือ ครอบคลุมเครื่องดื่มเกือบทุกประเภทเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่าเขาก็ต้องปรับตัวตลอดเวลาเลย ให้ทันกับความต้องการผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับสำคัญมาก มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ตลอดเวลาเลย อย่างเช่นเอ่อการออกเครื่องดื่มทางเลือกเพื่อสุขภาพมากขึ้น พวกสูตรน้ำตาลน้อย หรือไม่มีน้ำตาลเลย อันนี้ก็เพื่อตอบโจทย์คนที่กังวลเรื่องสุขภาพเนาะ
ค่ะค่ะ
รวมถึงการเริ่มเข้าไปในตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบางประเทศด้วยนะฮะ แล้วก็ยังให้ความสำคัญสูงสุดเลยกับเรื่องคุณภาพ ความปลอดภัยของสินค้า แล้วก็ยังต้องพยายามจัดการกับความท้าทายเรื่องบรรจุภัณฑ์ โดยเฉพาะพวกขวดพลาสติก พี อี ที นะครับ แล้วก็ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม ถ้ามองในมุมนักลงทุนบ้างล่ะคะ หุ้น Coca-Cola นี่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหาเงินปันผลไหมคะ
ครับ ในอดีตเนี่ย Coca-Cola ถือว่าขึ้นชื่อเลยนะ เรื่องการจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ ทุกไตรมาสเลย ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของนักลงทุนสายปันผลมากๆ
ค่ะ
แต่ว่าต้องย้ำนิดนึงนะครับว่าการจ่ายปันผลในอนาคตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่การันตีได้นะ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมาก ทั้งผลประกอบการ สถานะทางการเงินของบริษัท ความจำเป็นในการใช้เงินลงทุนในอนาคต และก็การตัดสินใจของบอร์ดบริหาร หรือคณะกรรมการบริษัทเสมอครับ
ไม่ได้การันตี
ใช่ครับ นอกจากปันผลแล้วเนี่ยบริษัทเขาก็มีนโยบายซื้อหุ้นคืนหรือ share repurchase ด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นได้เหมือนกัน
แล้วด้านความเสี่ยงล่ะคะ มีอะไรที่นักลงทุนควรจะจับตาเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ความเสี่ยงก็มีหลายด้านเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยคือการแข่งขันในตลาดเครื่องดื่มเนี่ย โอ้โห ดุเดือดมาก คู่แข่งเยอะทั้งรายใหญ่รายย่อยเพียบเลย
ค่ะ
สอง คือการเปลี่ยนแปลงของตลาดค้าปลีกเอง การเติบโตของช่องทางออนไลน์หรืออีคอมเมิร์ซเนี่ยก็เป็นความท้าทายใหม่ๆ ที่ต้องปรับตัว สาม คือความผันผวนทางเศรษฐกิจโลก แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ อันนี้กระทบแน่ๆ สี่ คือความท้าทายด้านกฎระเบียบต่างๆ ครับ ทั้งเรื่องภาษีเครื่องดื่ม เรื่องบรรจุภัณฑ์ข้อกำหนดส่วนผสมต่างๆ ที่เข้มงวดขึ้นเรื่อย
อืม เยอะเหมือนกันนะคะ
ๆ ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องต้นทุนวัตถุดิบที่อาจจะผันผวนได้ เช่น น้ำตาล สารให้ความหวาน อลูมิเนียม พลาสติก พี อี ที พวกนี้ อ้อ แล้วก็มีประเด็นข้อพิพาททางภาษีกับกรมสรรพากรสหรัฐ หรือ ไอ อาร์ เอส ที่ยังดำเนินอยู่ อันนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบทางการเงินได้เหมือนกันครับ ต้องติดตามดู
สรุปแล้วก็คือจุดแข็งสำคัญของ Coca-Cola ก็คือพลังของแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็มีเครือข่ายการจัดจำหน่ายทั่วโลกผ่านระบบ bottler ที่มีประสิทธิภาพมาก ๆ แล้วก็โมเดลธุรกิจที่เน้นขายหัวเชื้อ ซึ่งทำกำไรได้ดี
ถูกต้องครับ ชัดเจนเลย แต่ว่าโจทย์ใหญ่ข้างหน้าก็น่าคิดนะครับ คือในโลกที่พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนเร็วมาก เดี๋ยวนี้คนใส่ใจสุขภาพมากขึ้นเยอะ มองหาความยั่งยืน หันไปซื้อของออนไลน์กันหมด บวกกับความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจโลกอีก คือ Coca-Cola จะต้องปรับตัวยังไง สร้างนวัตกรรมอะไรอีกบ้าง เพื่อจะรักษาความเป็นผู้นำต่อไปได้ในอนาคต
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับสำหรับยักษ์ใหญ่รายนี้